จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พากันมาใส่ปุ๋ยอ้อยเนาะค่ะเนาะอ้อยตอพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของเด็กน้อยนักเรียนเนาะค่ะวันมาฆบูชาเนาะค่ะเนาะเด็กน้อยก็ได้หยุดโรงเรียนก็ได้พากันมาซอยพอใส่ปุ๋ยอ้อยเนาะค่ะ น้องฟ้าก็เป็นผู้ไถกบพ่อก็เป็นผู้หว่านปุ๋ยเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งนามื้อนี้ท้องฟ้างามงามพ่อแม่พี่น้องแดดบ่บดจักเที่ยพ่อแม่พี่น้อง ว่าน่ะหมู่น้องต้นกล้ามาเล่นนำ
ครับ
แม่บ้านแห่งย่านแต่ฝนมาก่อนอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องใครอยู่ได้ใส่เนาะค่ะเนาะ ฝนมาอีกมือหนึ่งใส่บ่ได้ดิพ่อแม่พี่น้องลงบ่ได้ดิ หึมเนาะค่ะเนาะลม
บ่เอาลวดเลยฝุ่นฟองๆลงไป
ใครอยู่ค่ะฝนบ่ทันได้หึมบ่ทันได้เล็ง โอ้ยลมเย็นดีแท้ลมมาเนี่ยเถาะ เพิ่นยังว่าฝนสิตกมื้อนี้อยู่พ่อแม่พี่น้อง อย่าเพิ่งตกเด้อให้ใส่ปุ๋ยอ้อยแล้วก่อนเด้อ โอ้ยลมเย็นดีนี่ พอดีหมู่น้องต้นกล้าเพิ่นออกมาเล่นทงน้ำเนาะค่ะเนาะเพิ่นกันมาซอยไถ ผู้ละ4-5ร่องนี่ล่ะค่ะเด็กน้อยเนาะอยากจับอยากลองคือว่าล่ะ อ้อยตอพ่อแม่พี่น้องก็ส่ำนี้ล่ะค่ะก็บ่งามดอกบำรุงเอากันเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เปลี่ยนกันติบัดนี้
เดี๋ยวกูบอกแค่
ล่องแข้งให้อ้ายไถก่อนมันล่องแข้งรถสิคว่ำ ล่องมันแข้งเห็นว่าอ้ายอัน ดันเอาอยู่
มาคือเก่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้หมู่นายต้นกล้ามาเล่นน้ำนะคะเนาะอยากลองจับรถคุณแตกเบิ่งว่าซั่นให้ลองผู้ละ3-4ลองไป
กล่าวเนี่ย
ซื้อว่าหยังแน่เนาะนี่เนาะ
อธิบายสิอธิบาย
ผู้ขาวๆนั่งอยู่นี่เด้คุณสิงห์นี่เด้นายหยังนี่
ไม่แบ่งครับ
โอ้ยนายแบงค์
ห้าหัว
นายแบงค์นายหยังเสียสีแดง
สีผู้มาครับสวัสดีครับ
โอ้นายภูมิ
ชื่อตาครับสวัสดีครับ
เออนายแบงค์นายภูมินายตาเนาะค่ะเนาะออกมาเล่นน้ำกันเป็นบ่าวเบิดแล้วแม่ก็จำบ่ได้ตัว ขึ้นม.1แล้วเนาะค่ะเนาะพากันขึ้นม.1แล้วปีนี้พ่อแม่พี่น้อง พากันออกมาเล่นน้ำต้นกล้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็วันหยุด มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนตามเคย
ไอ้บักโบดไม่ชอบลงไป
พากันมาใส่ปุ๋ยอ้อยเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ยผุ่นฟ้าสีแหล่ๆมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฟ้าสีแหล่ๆมืดๆมาอีกแล้ว สวัสดีจ้าเด้อพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมานะคะเนาะคลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่นะคะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่บ้านกันกล่าวว่าสวัสดีค่ะ